มาอีกหนึ่งรุ่นครับ รีวิวหูฟังราคาหลักใบแดงกว่าๆเท่านั้นครับ JQVITEK EP51C ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเกินราคาจริงๆ เรามาดูกันครับ
555 Infinity.
ไม่ต้องพูดจำเพลงครับ เรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่านะครับนี่ครับคือย่อก็เป็นอย่างนี้นะครับ JQVITEK นะครับ EP51C นะครับนี่เป็น True Wireless Stereo นะครับแน่นอนอยู่แล้ว สมัยนี้ก็หูฟังไร้สายจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับนี่มี 5 สีให้เลือกด้วยกันนะครับซึ่งสีขาวสีดำผมมีเยอะมากแล้วเลยอยากได้สีแปลกๆใหม่ๆบ้างเลยจัดสีชมพูมาในวันนี้เดี๋ยวดูตัวจริงนะครับจริงเห็นหน้าปกไปแล้วเนาะ <laughs> นี่นะครับ ดูจุดเด่น 3 อย่างของเขานะครับ Super Long Endurance นะครับก็คือใช้งานได้ยาวนานนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เขาอ้าวตรงนี้ไม่มีบอก <laughs> เดี๋ยวค่อยบอกทีตอนดูข้างในแล้วกันนะครับ Dust Proof and Waterproof ครับกันฝุ่นกันน้ำนะครับ Intelligent Communication ก็คือใช้ในการคุยสายได้อย่างชัดเจนนะครับ เสียงดีมากนั่นเองนะครับ ดูด้านหลังก่อนก็ได้ นี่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 นะคะพูดผิดครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 48 ชั่วโมงครับ คือมันตัวเล็กนิดเดียวแล้วราคาไม่แรงได้ 48 ชั่วโมง ก็เกินตัวนะครับ ปกติพวกตัวเล็กๆ ที่ราคาไม่แรงประมาณเนี้ยใช้ได้แบบไม่ถึงครึ่งวันมั้ง 10 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ใช้ได้ 2 วันเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะ Fingerprint Touch นะครับ ก็มีระบบสัมผัสได้เองอะพูดง่ายๆนะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะนะครับอ่ะ Dolby Sound Effect นะครับ แล้วก็เป็น High Res Sound Quality นะครับสองอันนี้ก็ไม่ธรรมดา ที่สำคัญตัวนี้มีให้มากกว่าตัวอื่นครับ ก็คือ DTS Dynamic Sound Effect นั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะครับ เสียงสมจริง เสียงแบบมีมิติมีทิศทางประมาณนั้นนะครับโอเค เรามาแกะดูกันเลยดีกว่าเนาะเราดูอะไรต่างๆนานาไปแล้วนะครับ เรามาดูกันนี่นะครับปั๊บนี่เห็นไหมครับ จริงๆไม่ใช่การแกะครั้งแรกหรอกแต่ใส่กล่องใส่ถุงกลับไปให้มันดูเหมือนแกะใหม่ <laughs> ผมใส่ในต่อๆไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับมันเป็นทรงแบบประมาณไข่เห็นนะเล็กๆแบบไข่ฟองเล็กๆไข่แบบเบอร์4เบอร์5เบอร์อะไรประมาณนี้เบอร์4ประมาณนั้นนะครับเล็กๆมากนะครับ แล้วก็แบบกระทัดรัดปุ๊บ คือเล็กอย่างเงี้ยแต่คือเปิดมาเต็มครับ ตัวหูฟังที่เห็นเนี่ยเต็มเลยตรงนี้นะครับแบบกรอบบางๆนิดเดียวตรงนี้เต็มไปหมดนะครับ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวดูในกล่องก่อนนะครับ มีสายชาร์จนะครับ มีคู่มือปุ๊บนี่แถมถุงมือเล่นเกมให้ด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นระบบ DTS Sound Effect นะครับ มันก็เลยแบบ เอาง่ายเล่นเกมดีแหละเขาก็เลยให้มันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีใบรับประกันด้วยนะครับ นี่ไม่ธรรมดา โอเค พวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราดูที่คู่มือนี้ก่อนก็ได้นะครับ จากคู่มือผมจะได้บอกสเปคให้เพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ นี่มาดูใกล้ๆกันนะครับโอเค ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อได้ไกล 10 เมตร แบตเตอรี่ของหูฟังนะครับ ตัวละข้างละ 30 มิลลิแอมนะครับ ก็ทั้งสองข้างข้างละ 30 มิลลิแอมตัวเคสชาร์จอยู่ที่ 200 มิลลิแอมนะครับ with protection board protection board ด้วยเหรอ <laughs> Speaker F13 Brass Ring Horn เอ้ยนี่ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับก็เป็นเทคโนโลยีของเขานั่นแหละครับนะประมาณนั้นนะครับมาดูฟัง 30 แบตเคส300นะครับ20กับ300ใช่ไหม20 300ใช่ไหม30 กับ 200อ่ะสับตัวเลขกันดิ20 กับ 200นะครับอันนั้นไม่มีปัญหาอันนั้นมันเป็นส่วนเสริมเพิ่มเติมนะครับเรามาดูที่ตัวหูฟังของเรากันก่อนดีกว่านะครับนี่ด้านหน้าก็สลักโลโก้ JQVITEK มีไฟบอกฐานะตรงนี้นะครับถ้าเกิดแบบเปิดปิดปุ๊บปุ๊บ นี่น่าจะยังแบตเต็มอยู่แน่เลยเพราะใช้ครั้งที่แล้วแล้วมันก็ปิดเต็มไปใหม่นะครับอ่ะไม่เป็นไรดูรอบตัวกันก่อนละกันนะครับอันนี้ก็มีไฟบอกนะถ้าเกิดชาร์จมันจะขึ้นอยู่นะครับด้านล่างเป็นช่องชาร์จ Type C แค่นั้นเลยครับจบทั้งตัว เป็นรูปไข่กลมๆสวยมากผมชอบตัวเคสมันนะครับมันดูแบบ ไม่เหลี่ยมไม่ดูรู้สึกอึดอัดมันดูแบบโค้งมนดูดีนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบอันนี้นะครับมาเปิดดูกันนะครับนี่เนี่ยนะครับตัวนี้เป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับแล้วก็เป็นแบบกลมๆเล็กๆน่ารักมนๆไปหมดเลยเน้นแบบกลมๆเน้นมนๆแบบนี้นั่นเองนะครับนะครับมีไฟบอกสถานะอยู่ตรงนี้อยู่นะครับบอกนี่คือเราการเชื่อมต่อถ้าเราเชื่อมต่อปุ๊บมันก็จะเป็นอีกสีอะไรประมาณนั้นนะครับ น่ารักเล็กกระทัดรัดน่ารักดีมากเลยนะครับนี่อ่ะก็ไม่มีอะไรมากสเปคอะไรผมก็บอกไปหมดแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองใส่กันดูดีกว่าดูนะครับว่าใส่อยู่ในหูมันจะเป็นยังไงอ่ะมาครับด้วยความ in-ear ครับ in-ear ก็คือใส่จิ้มเข้าไปในหูครับทำให้มันแน่นอย่างแน่นอนนะครับมีบอกซ้ายขวาด้วยอย่าใส่ผิดข้างนะ <laughs> ใส่เข้าไปจึ๊บเรียบร้อยแน่นเลยเห็นไหมครับ in-ear ไม่ต้องห่วงเรื่องหลุดเรื่องอะไรอย่างนี้นี่ ใส่ในหูเป็นอย่างนี้เลยนะครับอ่ะ เล็กกระทัดรัดกลมมนที่ก็รู้สึกแบบมันดูได้ว่าอะไรอ่ะมันดูไม่ก้าวร้าวมันดู soft มันดูน่ารักเวลาใช้ไปไหนคนมองเห็นมันรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นคนน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับ in-ear เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้เปิดเพลงนะเสียงข้างนอกได้ยินแบบเบามากเลยคล้ายๆว่าแบบ อุดหูเข้ามาอย่างดีเลยน่าจะฟังเพลงสนุกแน่ๆเลยนะครับโอเคตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ได้เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับมาสมัยนี้ง่ายครับการเชื่อมต่อเราแค่เปิด bluetooth ในมือถือจบมันหาเจอกันเลยนะครับสมัยนี้มันง่ายนะผมรีวิวมาเยอะมากแล้วนะครับดูนะปั๊บชื่อขึ้นหรือเปล่า นี่มันปิดดับไปหรือยังเนี่ย นี่ครับ JQVITEK FreeBuds ใช่ไหม JQVITEK FreeBuds EP 5115 51C นะครับงงรหัสแล้วผมโอเคก็เชื่อมต่อได้เลยครับผมขอฟังแป๊บหนึ่งนะครับว่าเสียงมันจะออกมาว่าอะไรเฮ้ย อุ้ย ขึ้นมาว่า connected ครับแต่เสียงที่ผมได้ยินนะผมมีความรู้สึกว่า กระหึ่ม นี่ขนาดจะไม่ได้เริ่มฟังเพลงนะแค่เสียงพูดนะมีความกระหึ่มอุ้ยผมว่าฟังเพลงพวกเบสหนักสนุกแน่ๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองฟังดูคร่าวๆสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยว ให้ลองฟังดูไม่แน่ใจนะครับว่าจากไมค์เนี่ยได้ยินเสียงข้างในหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับอ่ะ เปิดเพลงเปิดเพลงแอปเปิดเพลงอยู่นะหาไม่เจอ อ่ะเดี๋ยวละโอเคมาลองดูสักเพลงแล้วเอาเพลงแบบว่าเบสหนักๆดีกว่านะเดี๋ยวผมขอดูกันนะโอ้ มันเป็นแบบเบสมาเป็นลูกแบบเพลงที่ผมฟังอันนี้คือเป็นเพลงแนวแบบฟังแบบเดินเบสบุ้ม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 โอ้เบสเป็นแบบกลมมาเป็นลูกแบบบุ้มบุ้มบุ้มอย่างนี้เลยนะครับผมว่ามันแบบเหมาะกับคนที่ ชอบเบสหนักๆจริงๆนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆจะได้ยินไหมเดี๋ยวผมเอาให้ฟังข้างหนึ่งก็ได้ไม่ได้ข้างหนึ่งมันเดี๋ยวหูแตกเกินผมเปิดดังสุดอ่ะฟังนะ ให้สองข้างเลยอ่ะ นะครับคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่เพื่อนได้ยินเสียงเบสหรือเปล่าแต่ในหูมาเบสเดินเป็นลูกดุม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 อย่างนี้เลยนะครับเฮ้ย ไม่ธรรมดาในแบบราคาแค่แบบใบแดงกว่าๆบอกเลยก็ได้ใบแดงกว่าๆไม่ถึง2ใบแดงในขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวครับเฟี้ยว แล้วมันก็จะมีระบบสัมผัสต่างๆนะที่เราสามารถแบบเล่นเพลงหยุดเพลงควบคุมได้หมดเลยนะครับ เหมือนจะเป็นระบบอัตโนมัติด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจนะเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่น่าจะมือไปโดน <laughs> กดเนี่ยสามารถกดหยุดเพลงเห็นไหมกดหยุดเพลงกดเล่นเพลงได้ด้วยนะนี่มันหยุดอยู่ใช่ไหมครับอ่ะ ผมกดจึ๊กเอ้ยกดไปโดนจึ๊ก เห็นนะ เนี่ยครับก็สามารถกดเล่นเพลงหยุดเพลงรับสายโทรศัพท์อะไรต่างๆได้ทั้งหมดโดยการสัมผัสที่หูฟังตรงนี้เลยนะครับเอาง่ายๆนะสเปคการใช้งานมันนะเหมือนตัวเป็นพันเลยนะครับแต่ถูกย่อขนาดมาเล็กลงมาราคาหดลงมาที่แบบเอ้ย แค่นี้พอผมว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้จริงจังแบบเฮ้ยโอ้โหต้องแบบเสียงดีตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยแค่นี้พอฟังสนุกเลยนะครับเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แต่ที่บอกใส่ก็น่ารักด้วยนะ งั้นถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าตัวนี้นะครับ JQVITEK EP51C ใช่ไหมผมพูดรุ่นถูกไหมเนี่ยงงไปหมดละเดี๋ยวดูหน้ากล่องก่อน <laughs> อ่ะหน้ากล่องเป็นยังครับ E514 EP514 นะครับตัวนี้ ผมให้ลิงก์เขาที่ใต้วิดีโอนะครับถ้าเพื่อนสนใจจัดไปได้ราคาไม่แรงบอกเลยไม่ถึง2ใบแดงแต่คุณภาพเสียงนี่ไม่ธรรมดานะครับคือส่วนตัวผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนครับยังไงถ้าเพื่อนสนใจจัดไปได้นะครับแบบว่าเฮ้ยคนหูฟังเสียงพอดีอยากได้อีกตัวหนึ่งราคาไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยเราดูตัวนี้พิจารณานะครับใช้ได้เลยผมโอเคกับตัวนี้จริงๆนะครับเยี่ยมครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดเดี๋ยวมีตัวใหม่ๆออกมาจะได้จับมารีวิวอีกครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ถือว่าประทับใจราคาไม่แรงทุกคนสามารถใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ JQVITEK EP514 ครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่นะในกล่องเป็นอย่างนี้นะกิ้งมีหลายสีด้วยเลือกเอา